สวัสดีครับ เอ เอ เอส Play ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล M หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามเทศบาลนครเชียงใหม่ครับเป็นการพบกันระหว่างทีมเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับเปิดบ้านพบกับสโมสรฟุตบอลราชประชาครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ ทีมเจ้าบ้านครับเชียงใหม่ เอฟ ซี เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับมาในชุดสีน้ำเงินล้วนนะครับ แต่ว่าเชียงใหม่ก็บีบแย่งบอลมาได้เอาเลยครับจะได้โต้ขึ้นมาครับเชียงใหม่อิมชางยุนแทงตามช่องมาลูกนี้ได้ไหนเขตโทษแล้วตวัดยิงตรงตัวผู้รักษาประตูครับ ทำชิงหนึ่งสองกันอาครับหลุดแล้วครับดานิโลไหนเขตโทษแล้วยิงลูกนี้ข้ามคานออกไปครับ
ในช่วงต้นเกมมีโอกาสด้วยกันทั้งคู่ครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนครับจังหวะของดานิโล ซัดด้วยซ้ายตรงนี้ครับโอ้โหข้ามคานออกไปครับ
เจษฎากันหามองไปข้างหน้าหยอดมาจังหวะนี้ให้กับโกกิอาครับวิ่งทะลุขึ้นมาแล้วกระดกผ่านผู้รักษาประตูบอลเข้าตรงตาข่ายไปครับเป็นทีมเยือนครับราชประชาบุกมานำแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ครับจากโกกินาริตะ น้ำหนักพอดีเลยครับ
นี่ครับจังหวะเปิดลูกนี้ขึ้นมาครับของเจษฎาบอล ตกพื้นสองครั้งครับแล้วโกกิสอดมาแล้ว ดูครับดีดลูกนี้สวนตัวฟาดบิลังโหลดเข้าไปครับโอ้น้ำหนักนี่มัน พอดีเลยครับแล้วก็ใส่สกอร์ให้กับทางฝั่งของราชประชาครับออกนำไปแล้ว หนึ่งศูนย์ ครับ
ถือว่ายิงฉลาดเลยนะครับลูกนี้สจวตมงย้อนกลับมาอาครับเข้าทางอิมชางยุนโอ้โห โดนชนจังหวะนี้ผู้ตัดสินต้องเป่าฟาวให้เลยครับนี่ถึงกับยกมือไหว้เลยครับภาคภูมิลาโต
นี่ครับจังหวะเข้าไป กระแทกตรงนี้ครับด้านหลังของอิมชางยุนครับ
เดี๋ยวสุดท้ายไม่รอดครับแม่ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดแล้วครับ เป็นธรรมยุทธ์ปั่นลูกนี้แล้วโอ้โหเฉียบขาดจริงๆครับเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับตีเสมอแล้วครับเชียงใหม่ เอฟ ซี หนึ่งต่อหนึ่งครับธรรมยุทธ์ต้นคำ
เคยเป็นนักเตะของราชประชาดูครับวัดก้าวแล้วซัดด้วยซ้ายลูกนี้เด็ดขาดจริงๆครับ
โอ้โห ดูครับบอลมันพุ่งฮุกเข้าสามเหลี่ยมเลยครับธรรมยุทธ์ ปั่นในบอลโค้งแล้วตกลงมานี่โดนปลายมือแต่เอาไม่อยู่ครับพัชรพงษ์ปทุมมา กระดกมาลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับสาธิธรได้ยิงเลยตามน้ำเอาบอลชนเสา โกกิเก็บได้แล้วโอ้โหจังหวะเก็บบอลไปโดนแขนตัวเองครับ
ราชประชา ตัดบอลมาได้แล้วยิงใบไม้ร่วงนี่ครับบอลกระดอนพื้นแล้วไปชนเสาครับตรงนี้ ดูครับ วอลเล่ไม่จับเลยครับลูกนี้ของ สันติธรครับ
สจวตได้เปิดมาแล้วได้มงโอ้โหมงเน้นๆเลยครับยูตะฮิรายามะ
ยูตะฮิรายามะแต่จังหวะนี้เกือบที่จะทำประตูได้ด้วยครั้งครับ สจวตเปิดมาแล้ว สอดมาหม่งตรงนี้ไม่ล้ำหน้านะครับ เนี่ยเปิดโค้งมาสวยแล้วครับเข้าหัว
ณัฐวัฒน์ได้ครอสมาลูกนี้อะไรบ่งเช็ดแล้วโอ้โหเฉียวเสาออกไปครับลูกบ่งของสำเริง
จังหวะเปิดก็สวยครับโมงก็สวยแล้วดูครับสันติธรตักมาตรงนี้แล้วสำเริงเช็ดเนี่ยโอ้โหมองด้วยสายตาแล้วครับฟาฮัดบิลังโหลด
รวมไปถึงคิมโบยองกับสีไทยบูโกกลงมาครับอ่ะแล้วจังหวะนี้ตัดมาแล้วโอ้โหหลุดขึ้นมายิงเลยครับ
โอ้โหดูครับ มาอีกแล้วครับโกกิเกือบที่จะยิงประตูที่สองให้กับตัวเองได้ครับ
ขึ้นมาสี่คนครับของราชประชาแล้วลุยมาเองได้ฟาวล์ครับ
แตะหลบ ทางด้านของชัดชัยหวดตรงนี้โอ้โหเดี๋ยวดูครับน่าจะมีใบเหลืองด้วยแล้วครับโกกินาริตะจะหลุดไปแล้วแล้วโดนจริงๆครับสำหรับทางด้านของชัดชัย
สุวรรณพัฒน์ วางยาวขึ้นมาบอลตกพื้นอาครับเอาตัวบังไว้คิมโบยองล้มลงไปผู้ตัดสินเป่าแล้วชี้เป็นจุดโทษเลยครับโอ้โห ได้จุดโทษครับเจ้าบ้านเชียงใหม่ เอฟ ซี
จังหวะวางมาตรงนี้ไม่ล้ำแล้วไปกระแทกตรงด้านหลังแบบนี้ครับ
โอ้โหแจกครับเป็นเหลืองที่สองของภาคภูมิลาโต้นะครับ อิมชางยุน วิ่งมาแล้วยิงพุ่งไปผิดทางครับ สองประตูต่อหนึ่งครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ขึ้นนำครับ นี่ครับดูภาพช้าครับ ดึงจังหวะนิดนึงครับแล้วยิงนี่ผู้รักษาประตูครับพุ่งไปผิดทาง ถือว่ายิงดีเลยครับ
ก็ยึกจังหวะหนึ่งครับแล้วหลอกหน้าเท้า
สำเริง สำเริงเอาตัวบังไว้ได้ฟาวล์ครับ จะออกบอลเร็วมีขวางไว้ครับ ผู้เล่นราชาก็หงุดหงิดครับ นี่รับใบเหลืองไปด้วยเลยครับชัดชัยอันนี้ครับโดนเหลืองนี่เป็นเหลืองที่สองเหมือนกันครับเนี่ย นี่จะดูจังหวะภาพช้าครับ ก็ตั้งบอลแล้วสำเริงวิ่งมาอัดเลยครับ โอ้ ชัดชัย ยืนอยู่ตรงนั้นครับ อ่าครับเปิดมาลูกนี้ได้มงด้วยแล้วเอาเปลี่ยนทางโอ้โห
ดานิโลแล้วครับที่มงแล้วบอลเนี่ย ดูอีกครั้งครับเปิดมาตรงนี้ดานิโลมงแล้วโกกิโอ้โหบอลไปโดนเข่าของโกกิครับ
รณชัยรณชัยพลิกหลบมาสวยเลยครับแล้วแทงต่อมาดานิโลได้ตวัดยิงลูกนี้แล้วไม่เข้าครับโอ้โห
ซัดลูกนี้สวนตัวฟาฮัดบิลังโหลดไปแล้วครับ นี่ครับต้องชมจังหวะให้ของรณชัยด้วยครับ แล้วมีเวลาครับ เหวี่ยงซ้ายตรงนี้ผ่านมือของฟาฮัดบิลังโหลดไปแล้วแต่หลุดกรอบออกไปครับ
สราวุธเปิดหยอดคืนกลับมาใหม่พักอกแล้ว ปั๊มบอลมาเอาชนะได้ครับคิมโบยองยิงติดเซฟครับ
ชมจังหวะลุยขึ้นมาเลยครับ ดูจังหวะนี้ก่อนครับมาคิมโบยองซัด ลูกนี้ตรงตัวผู้รักษาประตูครับ
ลุยหลบไปสองคนอ่าครับไหลเข้ามาข้างในคิมโบยองคิมโบยองยิงผิดเหลี่ยมแล้วว่ากลายเป็นดีครับโอ้โหมาเข้าทางสราวุธเกิดศรีจ่อๆไม่เหลือเลยครับ นี่ครับบอลมาถึงคิมโบยองจังหวะแรกยิงไม่ดีแต่ว่าวิ่งสอดมาจากด้านหลังนะครับสราวุธลูกนี้ไม่ล้ำครับ โอ้โห จากยิงแป๊กกลายเป็นแอสซิสต์เลยครับคิมโบยอง
โอ้นี่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับสำหรับสลาวุธเกิดศรีจริงๆแล้วนี่ ขึ้นมาจังหวะนี้แล้วยิงให้กับเชียงใหม่ปิดกล่องเลยครับแบบนี้
ทุ่มไกลขึ้นมาครับของเชียงใหม่ คิมโบยองยิงไกลเลยโอ้อ้าวแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้เหมือนจะไม่มีอะไรครับลูกนี้ ผีจับยัดจริงๆครับคิมโบยองสี่ประตูต่อหนึ่งเลยครับ
โอ้โห หมดสิทธิ์เลยครับไม่รับแล้วหนึ่งสองแล้วเหวี่ยงซ้ายตรงนี้โอ้โหเป็นลูกใบไม้ร่วงแล้วครับเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปสุดสวยเลยครับลูกนี้ส่งเข้าประกวดได้เลยครับลูกนี้ของคิมโบยองดูครับซ้ายของเขา
โอ้โห ยิงบอลโด่งจริงแล้วมันค่อยฮุกแล้วเสียบเลยครับ อืมแล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันไปครับเป็นเจ้าบ้านนะครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับถล่มเอาชนะราชประชาไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับ